เวสต์แฮมเจอกับลีดอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคมทุ่มครึ่ง งานนี้ทีมท้ายตารางได้ซัดกันเอง ทีมขุนค้อนเวสต์แฮมอยู่อันดับที่ 15 มี 37 คะแนนจาก 36 นัด ทางทฤษฎียังมีสิทธิ์ตกชั้น แต่ในทางปฏิบัติต้องขอบอกว่าส้มก็รักพ่อทุยต้องบอกว่ามันแทบจะเป็นไปบ่ได้ เพราะคะแนนได้เสียผลต่างประตู เจ้าค้อนนั้นเหมือนจะไม่น่าห่วงเท่าไหร่ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้าอะไรวะ เมื่อดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดที่เก็บได้แค่ 3 แต้ม แฟนบอลเจ้าค้อนก็ต้องนั่งลุ้นเหมือนแอบดูหนังโป๊ตอนพ่อแม่ออกไปธุระนอกบ้านอยู่เหมือนกัน เพราะผู้มาเยือนคือคู่แข่งโดยตรงที่มีผลต่อกันอย่างลีดยูไนเต็ดทีมอันดับ 18 มี 31 แต้มจาก 36 นัด แม้ความหวังเลือนลาง แต่ถ้าเก็บ 6 แต้มที่เหลือได้และแอบเติมสวลงไปให้เวสต์แฮมแพ้รวดใน 2 นัดที่เหลือ แต้มก็จะเท่ากันที่ 37 ผลต่างประตูได้เสีย นัดนี้ลีดส์ยิงเวสต์แฮมได้สัก 40 ลูกก็สบายแล้ว แนวโน้มนัดนี้ออกได้ทั้ง 3 หน้าเวสต์แฮมดูมีภาษีที่ดีกว่าที่ 41% เสมอกันที่ 27% และลีดชนะที่ 32% งานนี้แม้จะหลอมแหลมในเรื่องของผลกระทบจากการแข่งขัน แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่ทั้งสองทีมจะเล่นเหยาะแหยะเหมือนเด็กเตาะแตะหัดพูดแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้คุ้นๆแฮะ